สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนกำแพงเพชร 5 นะครับ ใกล้สถานีรถไฟสามเสนครับ โดยส่วนตัวครับอยากจะบอกว่าร้านนี้ผมผ่านมานะครับ ผมจะต้องแวะทานประจำเลย เพราะว่ารสชาติดี เนื้อไก่ดี น้ำซุปหอม ถูกใจครับ วันนี้ผมจะสั่งนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็กมะระนะครับ ก็เป็นเส้นที่ผมชอบกินประจำนะครับ มาในช่วงเช้าวันนี้แม่ค้าใจดีนะครับ รู้สึกว่าผมน่าจะเป็นลูกค้าคนที่ 3 นะครับ ที่มาเปิดร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เลือดไก่ ข้อไก่นะครับ น่องตุ๋นนะครับ เป็นสิ่งที่ของคู่กันนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ สามารถสั่งเพิ่มได้เลย แม่ค้าใจดีจัดสรรให้นะครับ ทุกชามตามแต่ลูกค้าจะอยากได้อันไหนนะครับ บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณ 8 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับ ก็ยังสบายๆนะครับ ลูกค้าก็ทยอยมาเป็นบางส่วน แต่ถ้าเป็นกลางวันไปแล้วนะครับ ลูกค้าจะแน่นมากนะครับครับ ชามนี้ของผมครับ เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ถูกใจมากครับ ครับก็ในส่วนชามที่2เนี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นหมี่นะครับ ก็เดี๋ยวมีคนข้างๆเขาสั่งมานะครับ ก็ชอบกินประจำนะครับ ในเช้าวันนี้แม่ค้าแจ้งว่าข้อไก่นะครับ ก็ไข่ตุ๋นเนี่ยพอดียังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวสักพักคงจะสุกนะถ้าเกิดใครมาหลังจากนี้ได้ทานแน่นอนครับ มาแล้วครับ เส้นหมี่ครับของบัดดี้คู่ชีวิตครับ อันนี้ครับมันก็เป็นมะระถั่วงอกนะครับ สดใหม่นะครับ แม่ค้าหั่นใหม่ๆเลย บรรยากาศโดยรวมในช่วงเช้าก็ยังเงียบๆนะครับ แต่ที่ผมเคยมาประจำเนี่ย ลูกค้าจะเยอะมากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาได้นะครับ ตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 3 บ่าย 4 นี้ก็ยังหาทานได้อยู่นะครับ ในด้านหลังร้านนี้ครับ ก็จะมีกลิ่นโชยของน้ำซุปนะครับ หอมครับ ชวนให้อยากจะต้องไปรีบทานแล้วนะครับ นี่ครับ 2 ชามพร้อมครับ เดี๋ยวเรามาเติมรสชาติกันสักหน่อยนะครับแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ เผ็ดบ้าง เผ็ดเยอะแล้วแต่ใครจะเติมไปได้เลยน้ำส้มก็รสชาติถูกใจนะครับ น้ำส้มเนี่ยแม่ค้าบอกว่าวันหนึ่งประมาณ 5-6 โถนะครับขั้นต่ำประมาณนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็เป็นสิ่งที่นะครับ ผู้คนชื่นชอบกันหาทานได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าร้านไหนที่เราจะถูกใจแล้วก็ทานอยู่บ่อยๆครับ ครับ น้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านนี้นะครับ ผมมีความชอบเพราะว่ามันรู้สึกมีความหอมนะครับคือ ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนักนะครับจะซด น้ำ ซุปเนี่ยให้หมดถ้วยเลยนะครับ นี่ครับมะระเขาหั่นอย่างดีนะครับสดใหม่ทุกวันนะครับ ทั้งวันเนี่ยแม่ค้านี่หั่นแทบไม่ได้หยุดไม่ได้พักมือเลยครับลูกค้าแน่นตลอดคิวยาวตลอดนะครับ ถั่วงอกเนี่ยก็มีการแช่น้ำแข็งไว้สดกรอบครับ ในช่วงเช้าวันนี้ นะครับมีโต๊ะที่เราสามารถเลือกนั่งได้ตามใจชอบนะครับ อาจจะมีแดดอ่อนๆนะครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มวิตามินดีนะครับตัวไหนที่ตากแดดอ่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกนั่งได้นะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะครับมีเส้นมีความหนึบนะครับ น้ำซุปมีความหอมเอ็นไก่เนี่ยอร่อยครับเคี้ยวแล้วหนึบเลยนะครับ ทั้งตัวเนื้อนะครับถูกใจนะครับเป็นไก่ที่ มีการหั่นชิ้นนะครับเป็นชิ้น ซึ่งเราก็สามารถเคี้ยวได้ง่ายครับ เพื่อนๆท่านใดถ้ามีโอกาสก็แวะมาลองทานดูนะครับแล้วทานแล้วติดใจแน่นะครับแน่นอนครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ